เอาละค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่โซแบงค็อกค่ะ ซึ่งอยู่ตรงสวน lumpini สาทรเลยนะคะ ก็ตอนนี้อยู่บนชั้น 9 มองลงไปก็เห็นวิวสวนลุมแบบเต็มเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาดูโรงแรมค่ะ ว่าโรงแรมนี้เห็นเขาบอกว่าเก๋ๆชิคๆนะคะ การแต่งตัวของพนักงานแค่ข้างล่างเนี่ยก็แตกต่างแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าโรงแรมนี้มีความพิเศษแล้วก็โดดเด่นยังไงค่ะ ตรงส่วนตรงนี้ก็เป็นที่จัดงานเรียกว่าโซลาเรียมนะคะ สามารถมองเห็นวิวแล้วก็จัด private party ได้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลายเซ็นของคริสเตียนลาคัวค่ะ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์นักออกแบบชุดพนักงานนะคะ แล้วก็ธีมส่วนใหญ่ของโรงแรมค่ะ ส่วนอันนี้เราขึ้นมาบริเวณชั้นบนแล้วนะคะ ก็คือว่าอยู่บริเวณลิฟต์กำลังจะเดินไปที่ห้องพัก ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับนิทรรศการศิลปะ ซึ่งสวยงามมากๆค่ะ โรงแรมนี้นะคะ ก็ถือได้เป็น design hotel นะคะ ก็คือมีดีไซน์ที่เก๋แล้วก็ทันสมัย ห้องพักก็จะแบ่งออกเป็นธาตุนะคะ ห้องที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือธาตุน้ำ ก็จะมีลักษณะออกให้ความเย็นๆ แล้วก็เป็นสีเงินๆนะคะ ให้ความรู้สึกสบายแต่ว่าเรียบหรูค่ะ สำหรับห้องที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือห้องที่เรียกได้ว่าเป็นธาตุดินค่ะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากผาแต้มนะคะ ก็จะเป็น ภาพที่อยู่ผนังของถ้ำนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้สึก ลึกลับ แล้วห้องเนี่ยก็จะเป็นมุมโค้งทั้งหมด สังเกตภายในห้องเนี่ยจะไม่มีเหลี่ยมเลยค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะ เป็นห้องธาตุไม้ค่ะ ก็จะออกแนวสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้สึกสบายๆ ส่วนภาพที่เราเห็นอยู่อันนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านทางภาคเหนือนะคะ ห้องนี้ก็มองไปแล้วก็เห็นวิว คราวนี้เนี่ยผ้าม่านที่เราเห็นเนี่ยก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นไม้นะคะ จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาล แล้วถ้าเกิดเรามองไปข้างบนเนี่ยค่ะ จะเห็นไฟ อันนี้คือแรงบันดาลใจจากแสงอาทิตย์ที่พาดผ่านเข้ามาในห้องค่ะ คราวนี้มาที่ห้องประชุมนะคะ ห้องตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า The Box ซึ่งสามารถประชุมแล้วก็มองเห็นวิวเมืองรวมถึงวิวสวนลุมได้เป็นอย่างดีค่ะ สัตว์ที่เห็นด้านบนนะคะ ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัตว์ป่าหิมพานต์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ถ้าเดินมาแล้วเข้ามาในล็อบบี้ด้านขวามือจะเจอร้านช็อกโกแลตซึ่งเป็นแลบของคนรักช็อกโกแลตค่ะ ที่นี่ยังมีช็อกโกแลตเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อโรงแรมได้โดยตรงเลยค่ะ ส่วนตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนนะคะ เป็นห้องประชุมใหญ่ของโรงแรม แต่อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้า เข้าไปในห้องประชุมได้รับแรงบันดาลใจมาจากโอเปร่าเฮาส์ค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนเราอยู่ในโอเปร่าเฮาส์เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาดูโรงแรมโซแบงค็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูตอนนี้กำลังดูพระอาทิตย์ตกดินกันอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย